เหมือน
แต่พี่โอ๊ตลมออกนะ
ออกเหรอคะ
ออก ออกทั้งคู่เลยลมออกเนี่ยออกทั้งคู่เลย
สู้ตายค่ะเราไปให้ถึงเส้นสุด
พี่ยังไม่สู้พี่จะตายแล้วเนี่ย พี่ไม่สู้พี่ก็จะตายแล้ว ตอนนี้อยู่บนยอด
ยอดภูเขา
ภูเขา เตรียมตัวจะลงแล้ว ระวังนะเออ พี่เองก็ยังจะเอาตัวไม่รอดแล้วเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ
พี่มาเก็บ
พี่เก็บโทรศัพท์ก่อนดีกว่า โอ้ยสงสัยจะไม่ไหวอะ
เราไปปากมั่งดีกว่า
ไป หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
สอง ติดพุงไหม โอ้ย ระวัง ตามไปแล้ว โอ้ โอ้ย โอ้ยมันเข้ารองเท้าอ่ะ มันเข้ารองเท้า อุ้ยมันเข้ารองเท้าโอ้ย อุ้ย เฮ้ย มันไม่มีน้ำแข็ง แต่มันละลายทันที เปียกซกเลย แข็งบรรลมเลยอ่ะ มันไม่มีน้ำสักหยด แต่มันแข็งไปแล้ว มันเคลือบตัวไปแล้ว มันเย็นมากมาก โอ้มันเย็นสุดยอด เอ้า หนาวไหม หนาวไหม ไม่หนาวเลย